ปันมี ปันสุข สุขาเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
พื้นที่ที่ควรให้ความสุขกลับกลายเป็น ความทุกข์ ทุกๆวัน นักเรียนหลายร้อยคน ต้องใช้ห้องน้ำที่ไม่ปลอดภัย ไม่ถูกสุขลักษณะ และไม่เหมาะสมกับการเรียนรู้ นี่คือส้วมแบบสปช หนึ่งศูนย์หกทับสองหก ที่ยืนหยัดมานานเกินกว่าจะรับไหว
โครงการปันมี ได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อซ่อมแซมและปรับปรุงส้วมแบบสปช หนึ่งศูนย์หกทับสองหก โรงเรียนบ้านขุนแตะ จำนวนสองหลัง มีขอบเขตการจ้างงาน งานรื้อถอน หนึ่ง งานรื้อถอนกระเบื้องเก่า ห้องน้ำ สอง งานรื้อถอนอ่างล้างหน้า แปรงฟัน สาม งานรื้อถอนประตูพร้อมวงกบ สี่ งานรื้อถอนสุขภัณฑ์โถส้วม ชักโครก โถปัสสาวะ ห้า งานรื้อถอนสุขภัณฑ์ขนาดเล็ก ราวแขวนผ้าที่ใส่กระดาษ ก๊อกน้ำ และอุปกรณ์อื่นๆ งานปรับปรุง หนึ่ง ปรับปรุงผนังโดยการกรุกระเบื้องภายในห้องน้ำและนอกห้องน้ำ สอง งานปรับปรุงโดยปูกระเบื้องพื้นภายในบริเวณห้องน้ำ ติดตั้งสุขภัณฑ์ใหม่ และสุขภัณฑ์ขนาดเล็ก ราวแขวนผ้าที่ใส่กระดาษ ก๊อกน้ำ และอุปกรณ์อื่นๆ พร้อมยาแนวใหม่ งานต่อเติม หนึ่ง เทคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นฟุตบาท ทางเดินรอบห้องน้ำใหม่ สอง ทำร่องระบายน้ำภายในห้องน้ำแบบสโลปลาดเอียง เพื่อให้พื้นผิวสะอาด ระบายน้ำได้ดีขึ้น
โครงการปันมีเล็งเห็นถึงปัญหานี้ส้วมแบบสปช หนึ่งศูนย์หกทับสองหก ถูกสร้างขึ้นในยุคที่แตกต่าง วันนี้สภาพที่ผุพังเป็นอันตรายต่อสุขอนามัย และศักดิ์ศรีของน้องๆ เป้าหมายของเราคือการเปลี่ยนความทรุดโทรมให้เป็นความสุข เปลี่ยนห้องน้ำเก่าให้เป็นสุขาเพื่ออนาคต ที่ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยสำหรับทุกคน
การซ่อมแซมและปรับปรุงต่อเติมแต่ละครั้ง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนกระเบื้อง แต่คือการลงทุนในคุณภาพชีวิต เราจะปรับปรุงโครงสร้างให้แข็งแรง เปลี่ยนจากโถนั่งยองเป็นชักโครกที่เหมาะสม ติดตั้งระบบระบายน้ำที่ดี และทำให้พื้นที่นี้สะอาด ปลอดภัย และมีมาตรฐาน เงินบริจาคของท่านจะถูกใช้ในส่วนที่สำคัญที่สุด คือวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์สุขภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน และค่าแรงงานในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน
การบริจาคไม่ใช่แค่การให้เงิน แต่คือการให้ความมั่นใจ และสุขอนามัยที่ดี แก่น้องๆ ห้องน้ำที่ดี คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ดี เมื่อร่างกายสะอาด จิตใจก็พร้อมสำหรับการศึกษา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ กับโครงการ ปันมี เริ่มต้นได้ง่าย ๆ ท่านก็สามารถช่วยสร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับน้องๆ
รายนามผู้บริจาคผ่านโครงการปันมี หนึ่ง นายศิรวิทย์ สิริบริพันธกุล ห้าพัน บาท สอง นางธัญมัยวงศ์สวัสดิ์ ห้าพัน บาท สาม นายชาติวิบูลย์เชิดจาลีวัฒนานันท์ สองหมื่น บาท สี่ นายเอกชัย ไพบูลย์วรชาติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้า นายคมคณิต ผ่องหิรัน สองหมื่น บาท หก นายสุรพล ทวีเลิศนิธิ สองหมื่น บาท เจ็ด สมาคมผู้ค้ากระสอบ สองหมื่นห้าพัน บาท แปด สมเกียรติตั้งใจอวร หนึ่งหมื่น บาท เก้า สุรพลทวีเลิศนิธิ ห้าพัน บาท รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท